สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน เช้าวันนี้เรามาพบกันในรูปแบบออนไลน์นะคะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของทุกๆคน
Let it go Let it go
ว้ายลูกสาวทำอะไรอยู่คะลูก
หนูแปลงร่างเป็นเอลซ่าด้วยค่ะ
เอลซ่าเหรอคะ โอ้โห โอ้โห แล้วเราจะแปลงร่างได้เหรอคะ
ได้เลยค่ะเนี่ยค่ะหนูจะเสกแม่เป็นน้ำแข็ง
โอ้ยอย่างนี้เลยเหรอคะโอเคค่ะ
ใช่ เลยค่ะ
โอ้โหค่ะตามสบายค่ะ
เอ๊ะ เมื่อกี้นี้เห็นสัญญาณภาพมาจากบ้านของน้องโปรดปานกำลังแปลงร่าง ว้าว น้องโปรดปานอยู่บ้านอย่างอารมณ์ดีจริงๆเลย ใช่แล้วค่ะ วันนี้เรื่องราวในพระคัมภีร์ของเราเกี่ยวข้องกับการแปลงร่าง แต่ว่าใครจะแปลงร่างหรือจะเปลี่ยนรูปร่างเป็นอย่างไร ต้องติดตามชมให้ดีนะคะ
โฮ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  โฮโฮ โฮ โฮ ฮาเลลูยาโฮ โฮ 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 sing hallelujah โฮ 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 ราชาเหนือสวรรค์ เชิญประทับที่นี่เชิญพระองค์ราชาเหนือสวรรค์ เชิญประทับที่นี่ ราชาเหนือฟ้าสวรรค์ เชิญประทับท่ามกลางเรา รัศมีครอบครองเปล่งชัยแสงเรืองรองเราเชิญองค์ราชา ราชาเหนือฟ้าสวรรค์ ลุกขึ้นสู้อยู่ข้างเรา ทรงเข้มแข็งเกรียงไกรพระนามเหนือนามใดเราเชิญองค์ราชา โฮ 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 ร้องด้วยกันโฮ โฮ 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 ฮาเลลูยาโฮ โฮ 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 พระเยซูพระเยซู เชิญแผ่นดินของพระองค์ให้พระทัยของพระองค์ เป็นจริงในเรา พระเยซู ไม่มีใครเทียบเทียมได้ ผู้ไถ่เพียงพระองค์ เดียวขอสำแดงความรักราชาเหนือฟ้าสวรรค์ เชิญประทับท่ามกลางเรา รัศมีครอบครองเปล่งชัยแสงเรืองรองเราเชิญองค์ราชา ราชาเหนือฟ้าสวรรค์ ลุกขึ้นสู้อยู่ข้างเรา จงเข้มแข็งเกรียงไกรพระนามเหนือนามใดเราเชิญองค์ราชา โฮ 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 พวกเรา เป็นบุตรแห่งพระเมตตา ทรงไถ่เราเพื่อพระสิริ ขอพระเยซู ให้จิตใจเราหัน มา ให้ดวงตาเห็นพระองค์ ยกขึ้นสูงราชาเหนือฟ้าสวรรค์ เชิญประทับท่ามกลางเรา รัศมีครอบครองเปล่งชัยแสงเรืองรองเราเชิญองค์ราชา ราชาเหนือฟ้าสวรรค์ ลุกขึ้นสู้อยู่ข้างเรา ทรงเข้มแข็งเกรียงไกรพระนามเหนือนามใดเราเชิญองค์ราชา โฮ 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 Let the king of my heart be the mountain where I run, the fountain I drink from, oh, he is my song. Let the king of my heart be the shadow where I hide, the ransom for my life, oh, he is my song. องค์ราชาของดวงใจ เป็นภูเขาที่ฉันวิ่งไป แหล่งน้ำเมื่อฉันกระหายเป็นเสียงเพลงของฉัน องค์ราชาของดวงใจ เป็นร่มเงาที่ซ่อนพ้นภัย ไถ่ถอนชีวิตเป็นไทย เป็นเสียงเพลงของฉัน พระองค์ดี ดี โอ พระองค์ดี ดี โอ You are good, good, oh, you are good, good, oh. องค์ราชาของดวงใจ เป็นดังสายลมพัดเรือใบ สมอที่ยึดมั่นใจ เป็นเสียงเพลงของฉัน องค์ราชาของดวงใจ เป็นดังไฟไหลเวียนในฉัน เป็นเสียงสะท้อนคืนวัน เป็นเสียงเพลงของฉัน พระองค์ดี ดี โอ้ พระองค์ดี ดี โอ้ You are good, good, oh, you are good, good, oh, you never gonna let, never gonna let me down. You never gonna let, never gonna let me down. เพราะพระองค์ไม่เคยเลย ไม่เคยทำให้เราเสียใจ เพราะพระองค์ไม่เคยเลย ไม่เคยทำให้เราเสียใจ พระองค์ดี ดี โอ้ พระองค์ดี ดี โอ้ You are good, good, oh, you are good, good, You are good, good. Oh, you are good, good. Oh. องค์ราชาของดวงใจ เป็นภูเขาที่ฉันวิ่งไป แหล่งน้ำเมื่อฉันกระหาย เป็นเสียงเพลงของฉัน องค์ราชาของดวงใจ เป็นร่มเงาที่ซ่อนพ้นภัย ไถ่ถอนชีวิตเป็นไทย เป็นเสียงเพลงของฉัน
ข้อท่องจำประจำสัปดาห์นี้นะคะ อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 17 ข้อที่ 5 ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก จงเชื่อฟังท่านเถิด มัทธิวบทที่ 17 ข้อที่ 5 ค่ะ เราจะลองท่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยที่จะไม่ใส่ข้อความทั้งหมด เราดูซิว่าน้องๆจะท่องได้ไหมนะคะ 1 2 3 ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก จงเชื่อฟังท่านเถิด มัทธิวบทที่ 17 ข้อที่ 5 เก่งมากเลยค่ะน้องๆทางบ้าน จำได้แน่นอนนะคะ อย่าลืมท่องจำพระคำของพระเจ้าไว้ในจิตใจเสมอนะคะ ให้เราได้อธิษฐานด้วยกันก่อนนะคะ ข้าแต่พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่เป็นวันบริสุทธิ์ของพระองค์ที่เป็นอีกวันหนึ่งที่ลูกยังสามารถที่จะฟังพระคำของพระเจ้าได้ผ่านช่องทางออนไลน์ ขอพระเจ้าทรงเปิดตาใจของลูกที่จะเห็นถึงความมหัศจรรย์ของพระเจ้าที่ลูกจะรับพระคำของพระองค์ด้วยใจยินดี และสามารถที่จะใช้ในชีวิตของลูกได้ ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เพื่อให้เข้ากับบทเรียนวันนี้นะคะ ขอเปลี่ยนชุดแปลงร่างเล็กน้อยนะคะ และพระคัมภีร์ที่ครูอ้อมจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ ชื่อว่าพระเยซูทรงจำแลงพระกายนะคะ ก่อนอื่นที่จะไปฟังเรื่องราวว่าพระคัมภีร์บันทึกยังไง เรามารู้จักกับคำว่าจำแลงนะคะ จำแลงเนี่ยในพจนานุกรมแปลว่าเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า transfiguration ซึ่งมาจากคำว่า trans บวกกับ figure นะคะ ซึ่งหมายถึง Trans ก็คือเปลี่ยน figure ก็คือรูป ตรงตัวเลยก็แปลว่าเป็นการเปลี่ยนรูปร่างออกไปนะคะคำว่าจำแลงเนี่ยน้องๆ ก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นคำที่ค่อนข้างจะเก่านะคะเพราะว่าอาจจะพบในภาษาที่เป็นภาษาวรรณคดี การใช้คำว่าจำแลงนะคะก็ยังปรากฏอยู่ในปัจจุบันด้วยนะคะน้องๆอาจจะคิดไม่ถึงว่าคำนี้ไปปรากฏอยู่ในวงการอาหาร เพราะเรามีอาหารชนิดหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าหมูกรอบจำแลง หมูสับจำแลง จริงๆแล้วเจ้าหมูไม่ได้จำแลงนะคะ แต่ว่าเป็นพืชต่างหาก พืชผักแล้วก็ถั่วนะคะ ซึ่งแปลงร่างมาเป็นหมูนะคะ ก็มีการใช้ศัพท์คำนี้อยู่ในปัจจุบัน ส่วนพระคัมภีร์นะคะ ที่วันนี้ครูอ้อมจะแบ่งปันเนี่ยปรากฏอยู่ในพระคำถึง 3 เล่มด้วยกันนะคะ เล่มแรกก็คือมัทธิวนะคะ ปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 17 ข้อ 1 ถึง 13 พระธรรมเล่มที่ 2 ก็คือพระธรรมมาระโกนะคะ อยู่ในมาระโกบทที่ 9 ข้อ 2 ถึงข้อ 13 และสุดท้ายค่ะ ปรากฏอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่ 9 ข้อที่ 28 ถึง 36 ซึ่งจะเป็นตอนที่ครูอ้อมเลือกมาอ่านเพื่อให้เราได้เห็นภาพเรื่องราวในพระคัมภีร์ด้วยกันค่ะ
หลังจากพระองค์ตรัสคำเหล่านั้นได้ประมาณ 8 วัน พระองค์ทรงพาเปโตร ยอห์น และยากอบ ขึ้นไปบนภูเขาเพื่อจะอธิษฐาน ขณะพระองค์กำลังอธิษฐานอยู่ พระพักตร์ของพระองค์ก็เปลี่ยนไป และฉลองพระองค์ก็ขาวจนพร่าตา และนี่แน่ มีสองคนสนทนาอยู่กับพระองค์ คือโมเสสและเอลียา ผู้มาปรากฏด้วยรัศมี และกำลังกล่าวถึงการจากไปของพระองค์ ซึ่งใกล้จะสำเร็จในกรุงเยรูซาเล็ม ส่วนเปโตรกับคนที่อยู่ด้วยกำลังง่วงเหงาหาวนอน แต่เมื่อพวกเขาตาสว่างขึ้น เขาก็เห็นพระรัศมีของพระองค์ และเห็นสองคนนั้นที่ยืนอยู่กับพระองค์ เมื่อสองคนนั้นกำลังจะลาจากพระองค์ไป เปโตรก็ทูลพระเยซูว่า พระอาจารย์ ดีจริงๆที่เราได้มาอยู่ที่นี่ น่าจะทำเพิงขึ้น3หลัง สำหรับพระองค์หลังหนึ่ง สำหรับโมเสสหลังหนึ่ง และสำหรับเอลียาหลังหนึ่ง เปโตรไม่รู้ตัวว่าพูดอะไรออกไป ขณะที่เขากำลังพูดอยู่นั้น ก็มีเมฆปกคลุมพวกเขาไว้ และเมื่อเข้าไปอยู่ในเมฆนั้น พวกเขาก็กลัว และมีพระสุรเสียงดังออกมาจากเมฆนั้นว่า ผู้นี้เป็นบุตรของเรา เป็นผู้ที่เราเลือกสรรไว้ จงเชื่อฟังท่านเถิด เมื่อสิ้นพระสุรเสียงนั้นแล้ว พระเยซูก็ทรงปรากฏอยู่เพียงลำพัง พวกเขาก็ปิดเรื่องนี้เงียบ และในช่วงเวลาต่อมา เขาไม่ได้เล่าให้ใครฟังถึงสิ่งที่เขาเห็นนั้น
เรื่องราวที่ได้อ่านไปแล้วนั้นนะคะ ก็เป็นเรื่องราวตอนที่เกิดขึ้นหลังจากที่พระเยซูได้เล่าให้สาวกฟังว่าอีกไม่นานเนี่ยพระองค์ก็จะ ได้สิ้นพระชนนะคะ แล้วก็อีกไม่นาน 3 วันก็จะฟื้นขึ้น พระเยซูก็ได้พาสาวก 3 คน คือเปโตรยอห์นและยากอบเนี่ยขึ้นไปบนภูเขาเพื่อที่จะอธิษฐาน แล้วพระคัมภีร์เนี่ยทั้ง 3 เล่มนะคะ ก็บันทึกตรงกันว่าเมื่อพระองค์เนี่ยได้อธิษฐานพระพักตร์หรือใบหน้าของพระองค์นั้นก็เปลี่ยนแปลงไป ก็คือเหมือนมีแสงนะคะออกมาจากใบหน้าของพระองค์ ไม่เพียงเท่านั้นเนี่ยทั้งตัวรวมถึงชุดที่ใส่อยู่นะคะ คือฉลองพระองค์เนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย คือเหมือนมีรัศมีอันแบบที่ทำให้เรียกว่าแสบตาเลยเนี่ยเกิดขึ้นกับพระองค์ ซึ่งในพระธรรมมาระโกเนี่ยบันทึกว่าฉลองพระองค์ก็ขาว ขาวชนิดที่ว่าไม่สามารถมีช่างฟอกนะคะ ช่างฟอกผ้าคนใดในโลกที่จะแบบฟอกผ้าและให้ขาวได้แบบขนาดนั้น น้องๆนึกออกนะคะ ชุดนักเรียนของเราสีขาวเนี่ย พอใส่ไปนานๆเนี่ย มันก็จะหม่นจะหมองใช่ไหมคะ คุณแม่ก็จะเอาไปซักนะ แล้วก็ใส่ไฮเตอร์ลงไปน้ำยาฟอกผ้าขาว เสื้อของเราที่มันหม่นๆเนี่ย มันก็จะสว่างขึ้น แล้วพระคัมภีร์เนี่ยบันทึกว่าต่อให้น้ำยาใดหรือคนไหนเนี่ยที่ฟอกผ้าเก่งมากๆ ก็ไม่มีทางทำให้ผ้าขาวได้เท่ากับชุดของพระเยซู อันนั้นคือในพระธรรมมาระโกบันทึกไว้นะคะ ก็คือ เหมือนมีรัศมีนะคะออกมาจากพระเยซู นั่นก็คือสิ่งที่สาวกทั้ง3คนเนี่ยได้เห็น ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาก็คล้ายๆว่าง่วงอยู่นะคะ แล้วก็พอหันมาเห็นเนี่ย เขาเรียกว่าต้องตกใจตื่นตาค้างกันเลยทีเดียว การที่พระเยซูสามารถที่จะเปลี่ยนรูปร่างของพระองค์เนี่ยให้มีรัศมีออกมาได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่คนธรรมดาทำได้นะคะ ครูอ้อมทำไม่ได้น้องๆที่บ้านทำไม่ได้นะคะ เกิดวันไหนอยากจะให้ใบหน้าผ่องใสมีรัศมีออกมา เราทำไม่ได้ ทำไมพระเยซูทำได้ นั่นหมายความว่าพระองค์ไม่ใช่คนธรรมดา พระเยซูไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา ในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้บันทึกต่อไปหลังจากที่3คนนั้นนะได้ตกใจแล้วนะคะ มีเมฆ ได้ปกคลุม แล้วก็มีเสียงตรัสมาจากฟ้า มีเสียงพูดนะคะ ออกมาจากฟ้าว่า ท่านผู้นี้เนี่ยเป็นบุตรที่รัก ดังนั้นพระเยซูไม่ใช่คนธรรมดา ประการแรกเลยก็คือพระองค์เป็นพระบุตรของพระ
ซึ่งพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านไปนั้น ก็ ชี้ให้เราได้เห็นชัดว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า เพราะว่าในลูกาบทที่ 9 ข้อที่ 30 นั้นได้บอกกับเราว่ามีสองคนกำลังคุยอยู่กับพระองค์ นั่นก็คือโมเสสและเอลียา ซึ่งหัวข้อที่ทั้งโมเสสเอลียาได้กำลังพูดคุยกับพระเยซู ก็คือหัวข้อของการที่อีกไม่นานพระเยซูนั้นจะเสด็จจากไปในที่นี้ก็หมายถึง
การสิ้นพระชนม์ของพระองค์ที่กำลังจะใกล้เข้ามาแล้ว ก็ในพระคัมภีร์ได้บอกว่ากำลังกล่าวถึงการจากไปของพระองค์ ซึ่งใกล้จะสำเร็จในกรุงเยรูซาเล็ม
พระบุตรของพระเจ้ามาเพื่อที่จะรับแบกบาปคนทั้งโลก ในพระธรรมยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 บอกว่า
พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์
ประการที่2นะคะ พระองค์ทำแบบนี้ได้ พระองค์ไม่ใช่คนธรรมดา นอกจากเป็นพระบุตรของพระเจ้าแล้ว พระองค์เป็นพระเจ้า พระคัมภีร์หลายตอนนะคะ ได้ชี้ให้เห็นว่าพระองค์เป็น อันหนึ่งอันเดียวกันกับพระบิดา นะคะ และเราจะเห็นในชุดคำสอนตลอดซีรีส์นี้เลย เราจะเห็นถึงการอัศจรรย์ของพระเยซูมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่พระองค์นั้นได้มีฤทธิ์อำนาจนะคะ อยู่เหนือธรรมชาติต่างๆ พระองค์ทรงห้ามพายุ พระองค์มีฤทธิ์อำนาจ แล้วสามารถที่จะรักษาโรคภัยไข้เจ็บ พระองค์สามารถที่จะรักษาคนหูหนวกให้ได้ยินนะคะ พระองค์ยัง สามารถที่จะทำให้คนตายได้ฟื้นขึ้น นั่นคือสิ่งที่บันทึกไว้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์นะคะ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราเห็นว่า 1 พระองค์ไม่ใช่คนธรรมดา นะคะ พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า และพระองค์คือพระเจ้า ดังนั้นสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสัญญากับเราไว้ นะคะ ก็สามารถเป็นเรื่องที่จะทำได้อย่างแน่นอน ในการที่จะรับบาปของคนทั้งโลก ในการที่จะอภัยความผิดบาปของเรา หรือพระสัญญาอื่นๆที่พระองค์บอกว่าพระองค์รักเรา พระองค์ห่วงใยเรา สิ่งเหล่านี้พระองค์ทำได้อย่างแน่นอนนะคะ
ก็อยากจะขอหนุนใจเป็นพิเศษนะคะสำหรับในช่วงนี้ที่มีการระบาดของโรคโควิด -19 เราจะดูเหมือนว่าอยู่ในความทุกข์ยากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจการใช้ชีวิตต่างๆ ก็ขอให้น้องๆนะคะได้วางใจและมั่นใจในพระเยซูคริสต์เจ้า ที่เราเชื่อถือนะคะ ว่าพระองค์นั้นทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า จะทรงดูแลชีวิตของเรานะคะ ทรงให้กำลัง ใจกำลังกายกับเราที่จะเผชิญเรื่องราวยากๆนี้ไปได้ แล้วก็พระเยซูนั้นยังทรงเป็นพระเจ้า ผู้ที่ทำการอัศจรรย์ในอดีตมากมาย และเชื่อแน่ว่าชีวิตของเรานะคะ จะเห็นถึงการอัศจรรย์ที่พระเยซูคริสต์ได้ช่วยเราที่จะผ่านครั้งนี้ไปนะคะ มีพระคัมภีร์ตอนหนึ่งที่บอกว่าข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้ โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ขอให้พระเจ้าองค์อัศจรรย์นั้นได้ให้กำลังแก่น้องๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ สิ่งที่น่าสนใจในพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะก็คือสาวกนะคะ สาวกได้มีโอกาสที่จะเห็นเรื่องราวอันอัศจรรย์นี้ ซึ่งเรียกว่าพระเจ้าเปิดเผยและสำแดงให้เขาได้เห็น แต่เขาไม่เพียงที่จะเห็นเท่านั้น แต่เขามีความเชื่อ นะคะในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาไม่ได้ปล่อยให้เหตุการณ์การอัศจรรย์ครั้งนี้เกิดขึ้นกับเขาแล้วก็ผ่านเลยไป เรื่องราวหลายอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะคะ และบางครั้งเราก็ลืมเรื่องนั้นไป เราอาจจะลืมไปแล้วว่าเราวางหนังสือเล่มนี้ไว้ที่ไหน เราอาจจะลืมไปแล้วว่าเราสัญญาอะไรกับใครนะคะ แต่ว่าเปโตรเนี่ยไม่ได้ลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ แล้วยังใช้ประสบการณ์ที่เขาได้มีนั้นหนุนใจคนอื่น นะคะ การอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับเขา เขาไม่ได้ปล่อยผ่านไป เราพบว่าเปโตรนะคะได้เขียนจดหมายนะไปหนุนใจคริสเตียนยุคแรกนะคะว่าในช่วงตอนนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยความชั่วร้าย เต็มไปด้วยความบาปมากมาย ก็ไม่ต่างอะไรกับตอนนี้นะคะ เขาหนุนใจว่าคริสเตียนควรจะยึดมั่นนะคะในความจริงแห่งพระเยซูคริสต์นั่นเป็นทางเดียวที่สามารถดำเนินชีวิตในท่ามกลางความชั่วร้าย แล้วก็มีความหวังใจว่าพระเยซูนั้นจะเสด็จกลับมาอีกครั้ง ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม2เปโตรบทที่1นะคะ
เพราะว่าเราไม่ได้คล้อยตามนิยายที่แต่งขึ้นอย่างชาญฉลาด เมื่อเราได้ประกาศให้พวกท่านทราบถึงฤทธานุภาพและการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทั้งหลาย แต่เราเป็นสักขีพยานถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เพราะว่าคราวเมื่อพระองค์ทรงได้รับพระเกียรติและพระสิริจากพระเจ้าพระบิดา และพระสุรเสียงจากพระสิริอันยิ่งใหญ่ได้มาถึงพระองค์ว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรของเราและเป็นที่รักของเรา เราพอใจท่านผู้นี้มาก พวกเราเองก็ได้ยินพระสุรเสียงนี้จากสวรรค์ ขณะที่เราอยู่กับพระองค์ที่ภูเขาบริสุทธิ์นั้น และเรามีคำเผยพระวจนะนี้แน่นอน ยิ่งกว่านั้นอีก จะเป็นการดีถ้าพวกท่านจะเอาใจใส่คำนั้น เพราะคำนั้นเป็นเสมือนตะเกียงที่ส่องสว่างในที่มืด จนกว่าแสงอรุณจะขึ้น และดาวรุ่งจะผุดขึ้นในใจของพวกท่าน
ซึ่งสิ่งที่เปโตรสอนนะคะก็สอดคล้องกับสิ่งที่พระบิดาได้ตรัสลงมาตอนที่ พระเยซูเนี่ยได้จำแลงพระกายบนภูเขานี่แหละนะคะ ซึ่งเป็นข้อท่องจำที่เราท่องกันในวันนี้ก็คือมัทธิวบทที่ 17 ข้อที่ 5 นะคะ ซึ่งบอกกับเราว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก จงอะไรคะ จงเชื่อฟัง จงเชื่อฟังท่านเถิดนะคะ และสำหรับ หลายๆคนนะคะครูอ้อมเชื่อว่าเราเคยมีประสบการณ์นะคะในการที่ได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่เราไม่สบายเราอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วเราก็หายหรือว่าเราเคยทำของหายอธิษฐานแล้วพระเจ้าก็ให้เราเจอหรือ เรื่องที่เราอยากได้ของบางอย่างนะแล้วเราอธิษฐานพระเจ้าก็ตอบหลายๆเรื่องที่เราเคยมีประสบการณ์กับพระเจ้าอย่าให้เหตุการณ์นั้นผ่านเลยไปอย่าให้เราลืมเรื่องราวเหล่านั้นแต่ให้เราใช้นะคะเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยในการที่จะหนุนใจคนอื่นต่อไป นะคะอันนี้เป็นบทเรียนในวันนี้ค่ะ
กิจกรรมท้ายบทเรียนของน้องป.1 ถึงป.3 วันนี้นะคะ ลองมองหาอุปกรณ์ในบ้าน อย่างแรกกระดาษสีค่ะ เลือกสีตามชอบใจ แล้วก็อย่าลืมมองหาสีไม่ว่าจะเป็นสีชอล์กสีเทียน สีไม้ กรรไกร กาว แล้วก็ปากกาสีดำ1แท่งด้วยนะคะ แล้วก็เป็นรูปพระเยซูรูปนี้ จะวาดเองหรือว่าจะเซฟจากใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ เราตัดกระดาษให้เป็นสี่เหลี่ยมจากนั้นใช้สีระบายเป็นพื้น เป็นรัศมีแบบในตัวอย่างนะคะ เป็นเหมือนรัศมีของพระเยซูนะคะ จากนั้นตัดรูปพระเยซูตามแบบนะคะ แล้วก็แปะลงไป ไม่ยากเลยนะคะ จะทำให้น้องๆได้จดจำบทเรียนในวันนี้ได้ แต่ส่วนของ พี่นะคะ ป.4 5 6 วันนี้จะค่อนข้างยากสักหน่อยนึงนะคะ อุปกรณ์ก็มีดังนี้ค่ะ
อุปกรณ์ก็คล้ายๆกับของน้องๆนะคะ ได้แก่กระดาษสี กาว ปากกาสีดำ กระดาษสีขาวที่วาดรูปพระเยซูแล้วนะคะ ที่ต่างออกไปก็คือเข็มกับด้าย ในแบบนะคะเป็นเข็มพลาสติก แต่ถ้าที่บ้านของน้องๆเนี่ยมีเข็ม เย็บผ้าของคุณแม่ก็ใช้ได้เหมือนกัน ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตัด รูปพระเยซูออกมา แล้วก็วางลงบนกระดาษสี จากนั้นใช้เข็มนะคะ เจาะ รอบรูปของพระเยซูนะคะ ห่างๆตามแบบเลย พื้นที่ที่เหลือเนี่ยให้เจาะเช่นเดียวกัน เจาะให้กระจายนะคะ ตามพื้นที่ที่เหลือตรงนี้ใช้จินตนาการได้เลย อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือเราจะร้อยเข็มกับด้ายเข้าด้วยกัน แล้วก็จะ ลากนะคะ เหมือนแบบว่าโยงเส้นนะคะ จากข้างนอกสู่ข้างในตรงกลางก็จะว่าง จากนั้นเนี่ยเราก็จะนำรูปพระเยซูที่ตัดแล้วนะคะ ติดกาววางลงบนกระดาษนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ จากผู้ช่วยของครูออม จากน้องโปรดปานนะคะ ป.3 ขึ้นป.4 ทำกิจกรรมนี้นะคะ ช่วยทำมาเป็นแบบให้ ดังนั้นแล้วนะคะ พี่ป.4 5 6 ก็จะสามารถทำได้แน่นอนนะคะ ไม่ยากเลย นะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ใครส่งเข้ามานะคะครูออมให้ไปเลย 10 คูปองนะคะ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube NGM Jaisamarn ด้วยนะคะ